คันพร้อมแล้วก็ปรบมือต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรี ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิพี่น้องปรบมือดังๆ
คือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน ไม่เคยจะเกรงกลัว มีแค่มือก็จะชูขึ้นสู่ฟ้า นี่ไงประชาชน นับล้านคนบนถนนไกลสุดตา ทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใครแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเสียงคนที่อยู่สวนสุขภาพหน่อยครับ ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารที่อยากเห็นอนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานเราหน่อยครับ พี่น้องครับ วันนี้หัวหน้าขอว่าวภาษากลาง ว่าวลาวว่าวอีสานไม่ค่อยเก่ง ได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมอยากมาส่งต่อความมั่นใจ ส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจ ส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานของพวกเราให้กับชาวมุกดาหารทุกคน พี่น้องครับ ตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชน เราตั้งใจตั้งแต่แรก เรารู้ตั้งแต่แรกครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้ดีกว่าเก่า มันเอาชนะแค่การเลือกตั้งหนึ่งครั้งไม่ได้ เรารู้ครับ ว่าการเอาชนะทางการเมือง คือการเปลี่ยนแปลงทางความคิด คือการเอาชนะทางความคิด แล้ววันนี้ จำนวนพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ในสวนสุขภาพแห่งนี้ ที่แน่นหนา มองเห็นแน่นหนา มีกันหลายคน เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วครับ ว่าพวกเราเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันและครั้งนี้เราจะเอาชนะได้จริง พี่น้องครับ การเลือกตั้งตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ ตอนนั้นพื้นที่ภาคอีสานเราได้หนึ่งคน ก็คือขอนแก่น ก้าวไกลเราได้แปดคน ก็คือโคราชสามขอนแก่นสาม อุดรธานีหนึ่งและมุกดาหารหนึ่งคน เซียนการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองเขาวิเคราะห์กันเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ว่าถ้าเราจะชนะการเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาล พื้นที่ภาคอีสานจะต้องเป็นสีส้ม มุกดาหารครั้งนี้สองเขตเป็นสีส้มได้ไม่ได้ พี่น้องครับ ผมมั่นใจขนาดนี้เพราะเมื่อสักครู่ไปเดินตลาดอินโดจีน มากับนายอำเภอดี้มากับหนึ่งนกร พ่อพ่อแม่แม่หลายคนบอก สู้นะไม่ต้องเป็นห่วงได้แน่ๆเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้ การเลือกตั้งครั้งนี้ครับพ่อแม่พี่น้องมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นครั้งแรก ภายใต้กติการัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร ที่จะไม่มีเสียงสวมาโหวตนายกรัฐมนตรี ดังนั้นแปดกุมภาพันธ์นี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องกาเบอร์สองให้กับนายอำเภอดี้กาเบอร์ห้าให้กับหนึ่งนกรกาเบอร์สิบหกให้กับพรรคประชาชนได้เท้งเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน พี่น้องครับ นอกจากผู้สมัครเขตผู้สมัครบัญชีรายชื่อปอเอ็มรัชนาถของเรา ก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เรามีนโยบายดีๆอีกหลายอย่างครับ ลองถาม เสียงสะท้อน ที่อยู่ในหัวใจของพวกเราทุกวันนี้ครับ ผมทราบดีครับ ว่ามุกดาหารเราคือจังหวัดชายแดนสร้างมูลค่าการค้าชายแดนเป็นอันดับสองของประเทศ นายอำเภอดีก็บอกไปแล้วปีละสองแสนกว่าล้าน แต่ที่ผ่านมา เรารู้สึกว่าจังหวัดเราเหมือนกำลังถูกทอดทิ้งจากส่วนกลาง งบประมาณต่างๆไม่ได้ตกถึงไม้ถึงมือต่อของคนในพื้นที่ มองไปซ้ายมองไปขวามองไปข้างหลัง ทำไมจังหวัดรอบๆของพวกเราเพื่อนบ้านพวกเราที่อยู่ติดกัน ถึงดูเริ่มเจริญมากกว่าพวกเรา แต่สิ่งสิ่งที่ผมอยากจะยืนยันครับพ่อแม่พี่น้อง มุกดาหารของเรามีของดี มีทั้งวิถีชีวิตพื้นถิ่นมีกลุ่มชาติพันธุ์ แหล่งท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขงภูมโนรมตลาดอินโดจีน เวียดนามทาวน์ มีหินลูกเป็ดด้วย ที่ไหนที่ไหน ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้ คำถามที่สำคัญครับ ทำไมที่มาทำไมที่ผ่านมา เราถึงไม่สามารถพัฒนามุกดาหารไปได้ไกลกว่านี้ ผมทราบปัญหามาจาก พี่หนึ่งนกรของผมนี่เอง การทำหน้าที่ในสภาที่ผ่านมา ทีนี้ ในลานแห่งนี้ มีใครมีคนรู้จักที่มีปัญหาเรื่องที่ดินบ้างไหมครับไม่มีสิทธิทำดินทำกินมีที่สปก อ่ะพอยกมือให้เห็นบ้าง บางตานะครับพอเห็นบ้าง แต่ถ้ามาปราศัยเขตสองน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นอกจากเรื่องที่ดินครับพี่น้อง มีปัญหาเรื่องน้ำ น้ำประปา ก็ยังไม่สะอาดทั่วถึง แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรก็ยังมีไม่มากพอ เวลาน้ำแล้งก็ขาดน้ำด้วย เวลาที่เราจะพา คนในครอบครัวพ่อเฒ่าแม่แก่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ก็ต้องไปตื่นแต่เช้าไปต่อคิวตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไหนใครมีประสบการณ์แบบนี้บ้างครับ ยกมือให้ผมดูหน่อย แต่ถ้าใครที่อยู่หนองแคนครับ ผมเหลือบไปข้างๆหลังเวทีนายกหนองแคนนั่งอยู่นี้ มีระบบ telemedicine เอาอสมนะครับ ไปเดินถึงหน้าบ้าน เอาเครื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปวัดสัญญาณชีพได้ถึงหน้าบ้าน ผมทดลองแล้วมากับมือ เดินไปที่ตู้เอาบัตรประชาชนไปเสียบ วัดค่าเลือดได้เลย ดีไหมครับ หาหมอออนไลน์ได้เลยดีไหมครับ น้ำประปาสะอาดก็เกิดขึ้นที่หนองแคนแล้วเช่นเดียวกันที่มุกดาหารของเราเนี่ยแหละครับ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำ เรื่องหนี้ไหนตรงนี้ใครมีหนี้บ้างติดตัว โอ้โหเยอะเลยทีนี้ เต็มลานเลย เรื่องน้ำเรื่องหนี้เรื่องที่ เรื่องคน เราจะแก้ปัญหาทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนหายจนดีป่ะครับ พี่น้องครับ นโยบายเรื่องน้ำเรามีนโยบายยังไง การกระจายอำนาจนี่แหละครับ ที่นายอำเภอดีบอกเป็นส่วนสำคัญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแหละครับ เป็นส่วนสำคัญที่จะมาขุดบ่อบาดาล ขุดบ่อน้ำรองน้ำเวลาฝนตกในพื้นที่ทางการเกษตรของพวกเรา พรรคประชาชนมีนโยบายสนับสนุน ห้าหมื่น บาท ให้เกษตรกรหนึ่งรายนะครับ เพื่อทำแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรครับ เรื่องนี้เมื่อกี้ยกมือกันหลายคน เรามีนโยบายปลดหนี้ลดหนี้ให้ เงื่อนไขเป็นยังไงครับ ใครที่เป็นเกษตรกรสูงวัย อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป จ่ายดอกครบต้นแล้ว ปลดหนี้ให้ทันที ถ้ายังไม่ครบไม่เป็นไร ลดหนี้ให้ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเป็นลูกหนี้ชั้นดี อายุยังไม่ถึง เจ็ดสิบ ปี ปรับโครงสร้างหนี้คุยกันได้ จะได้มาคุยกันว่าจะจ่ายยังไงให้มันหมด นี่คือนโยบายปลดหนี้ของพรรคประชาชน เรื่องที่ดินเรื่องที่ดิน เมื่อกี้พี่หนึ่งนกรบอกไปแล้ว จำได้ไหมครับ ไหนทวนให้หัวหน้าพรรคฟังหน่อย ที่ก็เพิ่ม ป่าก็เพิ่ม ที่ดินเพิ่ม เจ็ดสิบ ล้านไร่ ป่าเพิ่ม สามสิบ ล้านไร่ ดีป่ะครับ ภายในหนึ่งปีแรกเราจะมีกองทุน หนึ่งหมื่น ล้านบาทในการลงสำรวจที่ดินในมุกดาหาร เพื่อสำรวจว่าที่ไหนเป็นของประชาชนต้องมีโฉนด นอกจากเรื่องน้ำนอกจากเรื่องหนี้นอกจากเรื่องที่ เรื่องคนครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกวันนี้เราอยู่ในสังคมสูงวัย เราให้ความสำคัญกับพ่อเฒ่าแม่แก่ การดูแลระบบการรักษาดูแลสุขภาพที่ผมบอกไปแล้วหนองแคนมี telemedicine เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้ความสำคัญด้านการศึกษาตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบ นอกจากเรื่องระบบการรักษาการศึกษาครับ นโยบายสวัสดิการทั่วหน้า เกิดดีอยู่ดีจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีเมื่อกี้บอกแล้ว เบี้ยเด็กเล็กภายในปี เจ็ดสาม พันสองร้อย บาทเบี้ยผู้สูงอายุ พันห้าร้อย เบี้ยคนพิการ พันสองร้อย ดีป่ะครับ พี่น้องครับ หัวหน้าพรรคมายืนยันด้วยตัวเอง ว่าเงินเราพอทำได้ แต่ที่ผ่านมาครับที่ผ่านมา เงินภาษีของพวกเรา มันรั่วไหลไปปีละหลายแสนล้าน รั่วไหลไปไหนครับ ลองดูสิครับ โครงการการก่อสร้างภาครัฐมีใครเป็นผู้รับเหมาเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างเมื่อกี้พี่ตีทวีศักดิ์ก็บอกแล้ว การรับจ้างเหมาภาครัฐขาดคุณภาพ เพราะมีนักการเมืองเข้าไปโกงกินใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งพูดเรื่องขึ้นภาษีเลย เราเห็นรัฐบาลชุดนี้แหละรักษาการอยู่บอกว่าจะขึ้นแวตเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ พรรคประชาชนบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอุดรูรั่วเงินภาษีขจัดการทุจริตคอร์รัปชันได้กลับมาแล้วหลายแสนล้านบาทยังไม่ต้องขึ้นภาษีก็ได้ถูกไม่ถูก ขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันไม่ให้มีเรื่องโกงกินแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่จะขึ้นภาษีแวตภาษีที่เราทุกคนตรงนี้ต้องจ่าย จริงๆแล้วการปรับโครงสร้างภาษีในประเทศให้มีความเป็นธรรม ให้บรรดาเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยเขาต้องแบ่งทุกข์แบ่งสุขกับพวกเราด้วย พี่น้องทราบไหมครับเรื่องที่ดินผมมีตัวเลขหนึ่งมานำเสนอ ถ้ามองโฉนดที่ดินทั่วทั้งประเทศในปัจจุบันนะครับ คนที่เป็นเจ้าสัวที่ดินร่ำรวยที่สุดคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้ครับ ถือครองที่ดินมูลค่าเท่าไหร่ทราบไหมครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเจ้าสัวที่ดินในประเทศนี้ถือครองที่ดินมูลค่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ พี่น้องคิดว่า มันเหลื่อมล้ำไหมครับ ในขณะที่ประเทศเรานะครับ แต่ก่อนเราเคยส่งข้าวไปช่วยเกาหลีใต้ตอนที่เขามีสงคราม ระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ แต่ก่อนที่เขามองว่าประเทศไทยเจริญกว่า ทุกวันนี้ครับ จี ดี พี ต่อหัวหรือรายได้ต่อหัวของพวกเราเนี่ยแหละ พูดภาษาง่ายๆ ของบ้านเราต่ำกว่าเขาประมาณสี่เท่า คือเขาเจริญและเป็นประเทศพัฒนาและ รายได้เขามากกว่าเราเกือบห้าเท่า แต่พี่น้องทราบไหมครับ ถ้าเอาเจ้าสัวที่รวยที่สุดในประเทศเราห้าคน ไปเทียบกับเจ้าสัวที่รวยที่สุดห้าคนในประเทศเขา เจ้าสัวบ้านเราห้าคนที่รวยที่สุด รวยกว่าเขาสามเท่าครับ แปลกไหมครับ บ้านเขารวยกว่าเราโดยเฉลี่ยห้าเท่า แต่เจ้าสัวเราสักห้าคนที่รวยที่สุดในประเทศนี้กลับรวยกว่าเขาสามเท่า เนี่ยแหละครับ ช่องว่างแห่งความรวยและความจนในประเทศนี้ เรารู้ครับว่าบ้านเราโตรั้งท้ายอาเซียน เศรษฐกิจเราโตช้าลงช้าลงเพื่อนบ้านแซงไปหมด แต่คนรวยบ้านเรากลับยิ่งรวย คนจนบ้านเรากลับยิ่งจน มุกดาหารถูกมองเป็นจังหวัดชายขอบ เราเลยรู้สึกถูกทอดทิ้ง เนี่ยแหละครับพี่น้องมองปัญหาในภาพใหญ่มันเชื่อมกันไปหมด เพราะที่ผ่านมาวิธีการบริหารของรัฐบาลที่ผ่านมา เขาไม่ค่อยเห็นหัวอกพวกเราหรอกครับ คนที่อยู่ตรงนี้ สาเหตุเพราะอะไรครับ ลองมองไปดูรัฐบาลชุดก่อนๆครับ เวลาเขาไปบริหารประเทศ วิธีการคัดเลือกรัฐมนตรีแต่ละคนเขาคัดเลือกกันยังไงครับ ดูว่าพรรคที่มาร่วมรัฐบาล แต่ละพรรคใครมีสสอยู่ในมุ้งอยู่ในพรรคตัวเองเท่าไหร่ สสเจ็ดคนแปดคนหรือเก้าคน แลกรัฐมนตรีได้หนึ่งคน ไม่ได้คัดคนที่มีความรู้ความสามารถตรงสายมาประจำแต่ละกระทรวงหรอกครับ พี่น้องก็เห็นอยู่ใกล้ๆตัว ไกลตัวต่างจังหวัดก็มี แต่ในมุกดาหารก็มี การเลือกตั้งครั้งนี้เห็นไหมครับ การซื้อตัวข้ามค่ายข้ามสี เห็นใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปพูดชื่อเขาไม่ต้องไปพาดพิง เขาซื้อตัวสสข้ามขั้วข้ามค่ายข้ามสีกันทำไมครับ เพราะเจ้าของพรรคเขาจะได้มั่นใจไงครับ ผ่านการเลือกตั้งไปแล้ว เขาจะได้มีสสในมือมากขึ้น เพื่อจะได้มั่นใจว่าเขาจะได้เป็นรัฐบาล เพื่อจะได้มั่นใจว่าพอไปร่วมรัฐบาลแล้วเขามีรัฐมนตรีในมือมากที่สุด พี่น้องเชื่อจริงๆหรอครับ ว่าการเมืองแบบนี้ การเมืองแบบก่อนๆ การเมืองที่ซื้อตัวสสเหมือนซื้อนักเตะย้ายค่ายฟุตบอลแบบนี้ มันจะแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้จริง พี่น้องเชื่อจริงๆหรอครับ ว่าพรรคการเมืองบรรดาพรรคการเมืองที่ทำแบบนี้ เข้าไปมีอำนาจแล้วจะตั้งใจแก้ปัญหาเห็นหัวพวกเราจริงๆ ผมบอกว่าไม่ใช่ครับ ไม่มีทาง ถึงเป็นที่มาที่ไปที่พวกเราตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชน เรายืนหยัดในหลักที่ว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน การเมืองเป็นของคนธรรมดา การเมืองเป็นเรื่องของพี่พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่ต้องเข้ามาช่วยกันทำใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับ ถ้าใครได้ติดตามวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมา พรรคประชาชนเราได้เปิดตัวทีมบริหารมืออาชีพ มีใครติดตามดูบ้างไหมครับ ยกมือให้หัวหน้าชื่นใจหน่อย โอ้เยอะมากเลยเกือบทั้งลานเลย ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง ใครยังไม่ดูไปติดตามดูกันนะครับ แต่ผมขายของให้ฟังนิดหนึ่ง ทีมบริหารของพรรคประชาชนคืออะไรครับ เราใช้คำว่ารัฐบาลประชาชนโดยตั้งใจตัดคำว่าพรรคออก เพราะเราอยากตั้งรัฐบาลประชาชนครับ โจทย์การเลือกตั้งครั้งนี้ เราต้องการตั้งรัฐบาลประชาชน คำว่ารัฐบาลประชาชนคืออะไรครับ รัฐบาลที่มีเจตจำนงประชาชนเป็นตัวตั้ง เอาปัญหาของประชาชนเป็นตัวตั้ง เรื่องน้ำแก้ยังไง เรื่องหนี้แก้ยังไง เรื่องที่แก้ยังไง เรื่องคนแก้ยังไง เพื่อทำให้พวกเราหายจน เอาปัญหาเป็นตัวตั้งเสร็จแล้ว เวลาคัดสรรคนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างๆ เราคัดคนที่มีความรู้ความสามารถตรงสายมาดำรงตำแหน่งครับ ไม่ได้มาจากตำแหน่งตามมุ้งตามโควต้าทางการเมืองต่างๆ นี่แหละครับคือโจทย์ในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคประชาชนในวันนี้ เพราะเรารู้ครับว่าลำพังแค่การชนะการเลือกตั้งอย่างเดียวไม่พอ แต่เราจำเป็นต้องชนะให้มากพอ ชนะให้ถล่มทลาย เราถึงจะตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ พ่อแม่พี่น้องครับ การเลือกตั้งที่จะถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ ผมอยากจะส่งสัญญาณออกไปดังๆ ถ้าทุกท่านมองเห็นอนาคตที่ดีกว่า แบบเดียวกับที่ผมได้นำเสนอ อยากเห็นสิ่งที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเรา อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในมุกดาหาร และในประเทศของเรา ร่วมกันนะครับ ออกไปเชิญชวนกันให้ดังๆ ร่วมกันตั้งรัฐบาลประชาชน รัฐบาลที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ถ้าเลือกการเมืองแบบเก่าๆ เลือกการเมืองแบบเดิมๆ ลองดูครับ พรรคอื่นๆ นอกเหนือจากพรรคประชาชน มีใครที่ประกาศวาระแบบเดียวกับพวกเราบ้าง ผมยืนยันว่าถ้าเลือกแบบเดิมก็ได้รัฐบาลหน้าตาแบบเดิม เลือกแบบใหม่เลือกพรรคประชาชน ได้รัฐบาลประชาชนแน่นอนครับ ดังนั้น แปด กุมภาพันธ์นี้ สำหรับคนที่อยู่เขตหนึ่งไหนคนใครอยู่เขตหนึ่งบ้างยกมือให้ผมดูหน่อย บัตรใบสีเขียวกาเบอร์ ขออีกดังๆอีกทีบัตรใบสีเขียวกาเบอร์ บัตรใบสี ยัง ลืมอีกหนึ่งเขต เขตที่สอง ใครอยู่เขตที่สองบ้าง โอ้ทำไมเขตสองมาเยอะกว่า บัตรใบสีเขียวเขตสองกาเบอร์ ขออีกหนึ่งทีเขตสองกาเบอร์ บัตรใบสีชมพูให้หัวหน้าพรรคให้บัญชีรายชื่อกาเบอร์ กาเบอร์ บัตรใบสีเหลือง เพื่อทำประชามติกา กา เพื่อสร้างอนาคตใหม่ทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าก้าวไกลสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานไปด้วยกันครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับนี่คือการยืนยันจากว่าที่นายกรัฐมนตรี นะครับขอให้หัวหน้าทีมจับมือผู้สมัครทั้งหมด ยืนยันถึงความพร้อม ว่ารอบนี้ประชาชนเอาจริง เสียงพี่น้องชาวมุกดาหารจะพร้อมจะไปกับพวกเราหรือยังพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม โอเคครับวันนี้นี่คือ นะครับทัพแรกของชายแดนขอบสุดในอีสาน มาร่วมกันปักธงสองเขตนี้กับพวกเราชาวพรรคประชาชน ส่งสสพวกเราทั้งสองเขตเข้าสภา นะครับกาเบอร์